สวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยอยู่กับผมเอง Despacito Spider นี่ด้านหลังกูตรงนี้เลย ในวันที่อากาศร้อนๆแบบนี้คุณผู้ชมอยากจะกินสมูทตี้เปล่าวะเดี๋ยวอากาศไม่ร้อนบ้านกูหนาวโอเคเอาเป็นว่าอากาศหนาวๆแบบนี้คุณผู้ชมอยากจะกินสมูทตี้หรือเปล่าถ้าคุณผู้ชมอยากกินสมูทตี้นะครับไปซื้อที่เซเว่นสิเจ้าบ้า ล้อเล่นสำหรับใครคนไหนเนี่ยครับที่อยากจะกินสมูทตี้แต่ว่าไม่มีเวลาออกไปซื้อที่เซเว่นหรือว่าไม่มีเงินไปซื้อที่เซเว่นนะครับผมแนะนำเกมนี้เลยเออ Blending Simulator เมื่อประมาณห้านาทีที่แล้วกูไปเจอเกมเกมนี้มาเว้ยแล้วก็ลองเล่นไปแล้วประมาณสองนาทีเกมมันสนุกใช้ได้นะครับสนุกใช้ได้เลยโดยเนื้อหาหลักๆเนี่ยเขาก็ผมจะให้เราเก็บวัตถุดิบพวกนี้นะครับเนี่ยเป็นผลไม้ตกดินตามพื้นอย่างเงี้ยแบบเก็บปุ๊บแล้วเอาไปทำสมูทตี้ครับคุณผู้ชมไม่ต้องล้างน้ำนะเว้ยเปื้อนๆดินอย่างนั้นอะเอาไปทำสมูทตี้เลยอร่อยมาก แต่พี่ผมอยากกินสมูทตี้ในชีวิตจริงเล่นเกมนี้แล้วมันจะหายหิวไหม Shut up กินในเกมก็พอวิธีการเล่นคือให้เรานั้นเก็บผลไม้พวกนี้นะครับ นี่ เสร็จปุ๊บให้เราเดินไปตรงที่มันเป็นเครื่องปั่นยักษ์ของเราเว้ย ซึ่งทุกคนก็ผมจะมีเครื่องปั่นยักษ์อันนี้ติดตัวอยู่ที่บ้านของเรานะแล้วก็ใส่ส่วนผสมลงไปเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม Max Capacity ของเครื่องปั่นอันนี้นะครับสามารถใส่ผลไม้ได้แค่ห้าอย่างถือว่าเป็นอะไรที่อุบาทมากๆเราจะทำการใส่ส้มก็ผมใส่กล้วยใส่สตรอเบอรี่ใส่สตรอเบอรี่อีกหนึ่งอันแล้วก็ใส่กล้วยอีกหนึ่งอันโอเคประมาณนี้แล้วก็กด blend นี่เราก็จะได้น้ำสมูทตี้มานะครับ ไม่รู้ว่าจะดีต่อสุขภาพหรือว่าทำให้กูขี้แตก และสิ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือสมูทตี้ที่เราทำนั้นเรานั้นไม่ได้ทำกินเองเว้ยแต่ว่าเรานั้นทำให้คนอื่นกินนะครับ นั่นมันหมายความว่าคนที่ซื้อสมูทตี้ของผมไปเขาจะต้องขี้แตกทุกคนโอเคถ้าเราใส่ส้มไปแม่งห้าอันเลยล่ะ แล้วกด blend ดู เราก็จะได้มาเป็นน้ำส้มใช่ไหม นี่นะครับ gameplay จะมีประมาณนี้เห็นเขาบอกว่าถ้าเกิดเราว่าผมยิ่งใส่วัตถุดิบลงไปเยอะแค่ไหนนะ เงินเราน่าจะได้เยอะตามขึ้นไปด้วยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอลองหน่อยถ้าสมมติถ้าผมใส่แบบหลายๆชนิดลงไปเผื่อว่าบางทีนั้นเขาจะให้เงินเรามากกว่าเดิมใส่กล้วยไปสองใส่สตรอเบอรี่สองใส่ส้มหนึ่ง กด blend ตะกี้เราขายแก้วละสิบสองบาทใช่ไหม คราวนี้ผมตั้งเป้าไว้แก้วหนึ่งต้องสิบสามบาทละเอาจริงๆคือแบบเรา add value เข้าไปนะครับไหนดูหน่อยเงิน เก้าบาทถ้วน What do you mean เนี่ย ใส่ไม่หลายอย่างนะเว้ย นี่ได้มาสิบสี่บาทว่ะสงสัยมันราคาไม่เท่ากันนะครับแล้วแต่ลูกค้าคนไหนจะให้ทิปกูเพิ่มหรือเปล่า ตามมีตามเกิดจริงๆ เอาละเดี๋ยวไปตรงที่ shop ตรงนี้เพื่อเป็นการอัปเกรดนะ อัปเกรดที่ blend โอเค dude โอ้โห ราคานี่อย่างแพงเลย โอเค ไอ้นี่สามารถใส่ได้ สิบ อันนะ เดี๋ยวขอดูตรงนี้หน่อย ไอ้ตรงนี้มันเป็นโอเค บวกกระเป๋านะครับผม ด้านหลังของเราที่เราเก็บแล้วก็ให้เราวิ่งเร็วกว่าเดิม มันใช้อะไรเนี่ย blend token ซึ่งกูมี nothing รู้ไหมว่ามันน่าสนใจสุดๆไปเลย I don't care dude I don't care กูจะซื้อหมดนี่เลย มีโดรนด้วยเหรอวะ โดรนแม่งจะบินไปเก็บไอเทมให้กับกูให้ดีดีดีกูใช้โดรนบินไปเก็บผลไม้ดีมากอันนี้แจ่ม Double item โอ้โห สุดยอด เอาว่ะ ผมว่า game pass ผมทำงานละ นี่เลย โอ้โห นี่แจ่ม แจ่ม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 เปิดร้านสมูทตี้ได้เลยนะเนี่ยกู อ่าโอเค teleport ไปยัง plot ของเรา นะครับ แล้วก็ นี่คืออะไรเนี่ย เป็นโดรนเหรอ โดรนแม่งมีแบตด้วย โอ้โห โดรนมันเก็บให้กูอย่างนี้เลย เฮ้ย ดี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  <laughs> เฮ้ย กูอยากเห็นโดรนของกูอะ ไหนโดรนกูอยู่ไหนวะ มันบินไปเก็บได้ด้วยเว้ย สวยงามสวยงามเอาละครับ เดี๋ยวเราทำการปั่นน้ำออกมาก่อน ใส่ทุกอย่างไปแม่งเลย โห ตอนนี้ธุรกิจกูกำลังไปได้ดีเลย นี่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 ขายให้คนนี้ คนนี้เขารวยมาก โอ้ได้เงินเยอะ สุดยอด ดีมาก ร้านกูรับเฉพาะคนรวยเท่านั้น เฮ้ย นี่ไงโดรนกูกลับมาแล้วคุณผู้ชมกำลังชาร์จแบตเลย อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ epic มาก เฮ้ย กูไม่เคยเห็นว่ะ คือกูไปกับโดรนได้ไหม ผมอยากรู้นะครับว่าโดรนเรามันจะบินไปเก็บตรงไหน โดรนไปเลย ไปจี โอ้ my god เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยมันบินไปไหน โอ้ no บินไปตรงนั้นแล้ว <laughs> วู้ this is so epic โอ้ นั่นแหละ ไม่ได้เก็บผลไม้มา เฮ้ย แจ่มนี่หว่าเรา โอ้ นี่สำหรับคนที่เป็น วี ไอ พี นะครับ คือสามารถทำให้ภูเขาไฟปะทุได้เหรอแต่ว่าเป็นภูเขาไฟแบบทองนะครับคุณผู้ชม โอเค ภูเขาไฟมาแล้ว เฮ้ยแค่ เกมดีนี่หว่าเรา ไหนเหรอภูเขาไฟวู้ เฮ้ยแจม เฮ้ย เหรียญละร้อยเลยนะเว้ย เฮ้ยดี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  โอเคครับผม ตอนนี้คนในเซิร์ฟเวอร์นี่เขายังไม่รู้ตัวนะครับว่ากูเสกภูเขาไฟอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรีบๆหลอยก่อน เราสามารถทำให้มันปะทุได้อีกรอบหนึ่งไหมอะ ผมอยากรู้ ผมอยากรู้ โอ้ต้องรอหนึ่งชั่วโมง <laughs> นี่อะไร summon วี ไอ พี cloner มันคืออะไรวะ เป็นตัวโคลนของกูเหรอ อ๋อไม่ เขาจะทำการปล่อยคนรวยออกมา โอ้ว้าว ไม่นะ เขาปล่อยคนรวยออกมาคุณผู้ชมครับ ในขณะที่กูนั้นยังไม่ได้ปั่นสมูทตี้เลย ใส่ทั้งหมดเลย เร็ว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  คนรวยจะไปแล้ว มีเวลาแค่ครึ่งชั่วโมง นั่นแหละ คนรวย สุดยอด มาซื้อของบ้านกู บอกเลยตอนนี้ชีวิตดีมากๆนะครับ เงินผมจะได้เป็นหมื่นแล้วเนี่ย เนี่ย เวลหกละ ทุกอย่างไปได้สวยงามมากๆ และผมนั้นก็ปลดล็อกโซนใหม่แล้วด้วย แต่ก่อนอื่นเนี่ย ขอกูปลดล็อก ที่ปั่นรูปแบบใหม่ก่อนคุณผู้ชม แล้วก็อันนี้ มันคล้ายๆเป็นร้านน่ะ ซื้อร้านเอาไว้แล้วกันนะ แล้วต่อไปอัปเกรดตัวเราโดยเฉพาะนะครับ เพิ่ม speed ไมเพิ่ม backpack ด้วย speed backpack speed โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวลองไปตรงที่ bamboo ดูนะครับ อู้เขาเพิ่มกีวีเข้ามา มีแตงโมด้วย เฮ้ย อย่างนี้แจ่มเลยดิมึง โอเค โอเค เราให้โดรนเรามาเก็บตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับ คุณผู้ชม นี่อะไรว่ามีเลมอนด้วย โอ้สมูทตี้กู รวยแล้วอย่างนี้รวยแล้ว บ้านรวยสุดๆ รีบปั่นเลย add all แล้วก็ blend <laughs> เฮ้ย ดูดิ ตอนนี้สมูทตี้ผมยังขายไม่หมดเลยอะ เฮ้ย ดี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  เงินแบบเริ่มไหลมาเทมาแล้วครับ บ้านแบบเริ่มรวยขึ้นมาละ เริ่มรวยแบบเริ่มกระเป๋านี่เริ่มหนักขึ้นมานิดนึงละ เดี๋ยวผมไปดูโซนใหม่ก่อนนะครับ เพราะว่าผมนั้นเลเวลสิบแล้ว ซึ่งเลเวลสิบมันหมายความว่าไง มันหมายความว่ากูนั้นหล่อเท่โคตรๆ ดูดิ มีเจ้ากล้วยนี่มาแย่งกูด้วย มันเอาเชอร์รี่กูไป แล้วนี่มึงเอาอะไรเนี่ย ก้อนขาวๆก้อนเมฆเหรอ เป็นอะไรเนี่ย น้ำแข็งแห้ง คือเอาน้ำแข็งแห้งไปปั่นด้วย มีไอติมอย่างเงี้ย มึงเอาไอติมไปปั่นเป็นสมูทตี้ได้เหรอวะ โอ้โหกลับกลายเป็นว่ากูต้องมาแย่งของกับเจ้ากล้วยนี่อีก เดี๋ยวผมจะจับเขาเอาไปปั่นจริงๆนะเว้ย แบบว่าเข้าใจผิดไง โอ้โห นี่มันกล้วยหอมจอมซนนี่นา กูเอาไปปั่นเป็นสมูทตี้แม่ง add ทั้งหมดเลยทำไมมัน add ไปแค่สองอย่าง ขอร้อง ช่วยเลือกเอาอย่างอื่นด้วยได้ไหมอะ เอาแบบคละคละกันหน่อยเถอะ กูขอร้อง เอาแตงโมมาด้วยอะ ใส่เชอร์รี่ลงไป มะนาวนิดหน่อย โอ้ blender full โอเค ไม่เป็นไร blend แม่งเลย โอ้โอเค ตอนนี้ผมเวลสิบห้าแล้วคุณผู้ชม ปลดล็อกสถานที่ใหม่ Candy Land Candy Land โอ้ไม่นะ มีแต่พวกลูกกวาด โอ้โห คนมาอุดหนุนร้านกู ฟันผุแน่นอนอย่างนี้ แม่เจ้าเนี่ยมัน Amazing ไปเลย แถมเขานั้นเปลี่ยน shop ใหม่ด้วยนะครับ เราจะสามารถซื้อเครื่องที่โหดมากขึ้นกว่าเดิม Cookie Blender มันอยู่มีราคาแพงนะเนี่ย และสามารถเปิดร้านเป็นสองชั้น เงินมีไม่พออ่ะ โอเค สามารถอัปเกรดอะไรวะเนี่ย faster production of smoothie นั่นหมายความว่าเราสามารถผลิตสมูทตี้ได้เร็วมากขึ้นกว่าเดิม อันนี้น่าสนใจนะครับ โอ้ no ไม่ อย่าทำแบบนี้ ถ้าเกิดกูหลุดกูจะปิดคลิปเดี๋ยวนี้เลย เออโอเคนะคุณผู้ชมครับ เอาเป็นว่ากูนั้นปิดคลิปเลยน่าจะดีกว่า ถือว่าเป็นเกมที่สนุกมากๆครับคุณผู้ชมแหวกแนวดีแหวกแนวดีคุณผู้ชมครับผมสามารถมาเล่นเกมนี้ได้นะครับ แล้วคุณผู้ชมสามารถมาวิ่งแล้วก็ค้างแบบนี้ได้เวลาเน็ตหลุดนะ ถือว่าเป็นอะไรที่น่าประทับใจสำหรับเกมนี้มากๆนะครับสำหรับใครคนไหนที่อยากจะลองเล่นนะครับ ผมจะทำการทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ตรงด้านล่าง อย่าลืมว่าจะมาวิ่งแบบนี้เหมือนกับคุณผู้หญิงนะครับ